การเดินทางหมื่นลี้เริ่มต้นที่ก้าวแรกเสมอ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ เข้าสู่รายการมองจีนหลากมุม รายการที่จะช่วยให้คุณผู้ชมรู้จักและเข้าใจจีนมากขึ้นจากหลากมุมหลายมิติค่ะ กับดิฉันวัชรินทร์เศรษฐกุดัน คุณผู้ชมสามารถติดตามเรื่องราวที่น่าสนใจเกี่ยวกับประเทศจีนได้ทุกวันเสาร์แบบนี้เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาทางช่อง MCOT HD กดเลข สามสิบ นะคะ คุณผู้ชมคะจีนนั้นตั้งเป้าค่ะจะเป็นผู้นำระดับโลกด้านปัญญาประดิษฐ์หรือ AI ภายในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม การที่จีนจะบรรลุเป้าหมายแบบนี้ได้ จีนจะต้องทำอะไรบ้าง และประเทศไทยของเราเนี่ยนะคะ จะมีส่วนร่วมใน supply chain หรือว่าห่วงโซ่อุปทานนี้ได้อย่างไร รายการมองจีนหลากมุมวันนี้ ชวนคุณผู้ชมมาติดตามกับดรไพจิตรวิบูลย์ธนสาร รองประธานและเลขาธิการหอการค้าไทยในจีน ผู้เชี่ยวชาญด้านเศรษฐกิจสังคมและการเมืองจีนค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์คะ
สวัสดีครับ
ค่ะ ขอบพระคุณนะคะ อาจารย์
ครับยินดีครับ
ที่กรุณาสละเวลามาให้รายการมองจีนหลากมุมนะคะ เมื่อพูดถึงเรื่องความมุ่งมั่นตั้งใจและตั้งเป้าของจีนที่จะเป็นผู้นำโลกด้าน เอ ไอ สามารถเรียกได้ไหมคะว่านี่เป็นฝันใหญ่ของจีน
ครับเราเราเราผมว่าข้อสังเกตนี้น่าสนใจมาก คือถ้าเราดูเนี่ยจีนจริง ๆ แล้วตอนมันมันมันน่าสนใจตรงประเด็นแม้กระทั่งว่าตอนที่เขาคิดและวางแผนจะทำเรื่องพวกนี้เนี่ยมันย้อนกลับไปเนี่ยตั้งแต่ประมาณ สองพันสิบหก นะนะครับ คือตอนนั้นเนี่ยจีนยังถ้าไปดูไอ้ระดับดัชนีนวัตกรรมโลกนะ
ค่ะ
จีนยังไม่ติดลำดับโทษนะ top สิบ ของโลกเลยยังอยู่ลำดับที่ยี่สิบหก
อืม
ของโลก
อืม
แต่ปีนั้นก็เป็นปีที่เขาประกาศเลยบอกว่า สองพันสามสิบ เขาจะเป็นผู้นำ เอ ไอ โลก
อาจารย์คะการที่เขาประกาศเนี่ยแสดงว่าก่อนที่เขาประกาศเขาเขาต้องคิดมาแล้วใช่ไหมคะว่าว่าฉันเตรียมการมาแล้วในระดับหนึ่ง
ผมเลย เนี่ยฮะประเด็นนี้น่าสนใจแสดงว่าเขาเนี่ยได้ศึกษาเรียนรู้นะเตรียมการวางแผนในระดับหนึ่ง แล้วเขารู้ว่าจากวัน สองพันสิบหก เป็นต้นไปเนี่ยเขาจะดำเนินการตามแผนและแนวทางที่เขาวางไว้
ค่ะ
เขาก็เริ่มเลยนะเป้าหมาย สาม ระดับหรือบันได สาม ขั้นอย่างนี้เป็นต้นนะ ตอน สองพันสิบหก ก็บอกว่า สองพันยี่สิบ นะเป็นบันไดขั้นแรก เขาจะต้องไม่ให้ผู้นำโลกทิ้งห่างจากเขาไป
อืม
สองพันยี่สิบห้า นะครับเขาจะต้องมี breakthrough ทางด้านทางด้านนวัตกรรม เอ ไอ โลกออกมา ที่จะทัดเทียมนะหรือว่าง่ายโดดเด่นในเวทีโลก เทียบเท่าผู้นำนะครับนี่คือเหตุผลว่าทำไมตรุษจีนที่ผ่านมานะครับเราเห็น DeepSeek นะถูกเปิดตัว
อืม ค่ะ
นะเพราะเขามี commitment ในเรื่องพวกนี้ และ สองพันสามสิบ คืออีก ห้า ปีข้างหน้านะครับสิ้นแผน สิบห้า เขาบอกเขาจะเป็นผู้นำโลกด้าน เอ ไอ
อืม
ลักษณะแบบนี้สะท้อนว่าอะไร สะท้อนว่าจีนเนี่ยรู้ว่าโลกนะมีการเปลี่ยนแปลงขนาดไหนวิ่งเร็วขนาดไหน แล้วเขาต้องวิ่งเร็วขนาดไหน ในการที่จะวิ่งให้ทันและแซงนะผู้นำโลกขึ้นขึ้นมาครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะอาจารย์คะเอ่อเมื่อสักครู่นี้อาจารย์บอกว่าจีนเนี่ยประกาศตั้งแต่ปี สองพันสิบหก นั่นหมายความว่าอาจจะต้องมองย้อนกลับไปหลายปีก่อนหน้านั้นด้วยซ้ำนะคะและก็แน่นอนว่าอยู่ในช่วงของประธานาธิบดีสีจิ้นผิงที่บริหารประเทศจีนอยู่
ครับ
โลกได้เห็นความก้าวหน้าด้านวิทยาการ เอ ไอ ของจีนเนี่ยก็น่าจะเป็นในช่วง สองพันสิบเก้า ปลายๆ แล้วก็ในช่วงที่เกิดโรคระบาดโควิด สิบเก้า ตอนนั้นเนี่ยจำได้เลยว่าแม้กระทั่งตัวเองยังรู้สึกฮือฮาเลยค่ะอาจารย์เมื่อเราได้เห็นรถยนต์ไร้คนขับ
ครับ
หรือว่าหุ่นยนต์ที่ส่งพวกอุปกรณ์เวชภัณฑ์ต่างๆ ไปให้คนไข้ที่ติดโควิด สิบเก้า นี่หมายความว่าจีนเนี่ยเขาซุ่มด้าน อาร์ แอนด์ ดี มานานแล้วใช่ไหมคะอาจารย์
มานานแล้วจีนเนี่ยผมคิดว่าเขาเก่งไม่เพียงแต่ อาร์ แอนด์ ดี ในบนโต๊ะนะแต่เขาเก่งในการนำเอาไปประยุกต์
ค่ะ ค่ะ
นะเขามีนโยบายอยู่อันนึงที่น่าสนใจ คือไม่ได้ทำเฉพาะ เอ ไอ พอเขาเริ่มคิดและทำเรื่อง เอ ไอ เสร็จปุ๊บเขาทำนโยบาย เอ ไอ plus
อืม
คือเอา เอ ไอ เนี่ยแทรกซึมเข้าไปในทุกๆอุตสาหกรรมอย่างที่เมื่อสักครู่คุณวัชรินทร์บอกว่าเรื่องรถไร้คนขับเรื่องอะไรต่างๆเนี่ยเนี่ยผมเพิ่งกลับมาจากเมืองจีนเมื่อเดือนก่อนนู้นก็ไปนั่ง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
รถไร้คนขับที่เป็นระดับ แอล สี่
ค่ะ
คือไม่มีคนอยู่ในรถเลย
ไม่มีคนคอยคอยดูอยู่ข้างๆพวงมาลัยด้วยโอ้
ไม่ต้อง standby คนขับรถที่เป็นมนุษย์ไม่ต้อง standby ต่อไป
ค่ะ
นะเข้าไปนั่งก็เลยไปนั่งเล่นซะสี่รอบเพื่อให้เกิดความมั่นใจ
อันนี้อันนี้เป็นการนั่งทดลองหรือว่าเขานำมาให้บริการจริง
นั่ง นั่งตามท้องถนนเลยครับนั่งจริงๆฮะเรียกนั่นเลยครับ
ว้าว ที่ที่ไหนคะอาจารย์คะเมืองอะไรอ๋อปักกิ่งค่ะ
ผมไปที่ปักกิ่งตอนนั้น นะครับก็เป็นจังหวะโอกาสที่ดีพอดีว่าจีนเพิ่งประกาศให้ใบอนุญาตกับแปดบริษัทของเขา
ค่ะค่ะ
ตอนสิ้นเดือนกรกฎาคม
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะผมไปต้นเดือนสิงหาปุ๊บได้นั่งเลยก็เลยทดลองนั่งกัน
ค่ะ ค่ะ
ก็ก็
ความความรู้สึกเป็นยังไงคะอาจารย์ช่วยเล่าให้ฟัง
ผมว่าผมว่าล้ำสมัยมากนะฮะยิ่งผมว่าใช้ไปมากๆเข้าต่อไปไอ้
ค่ะ
เอ ไอ มันจะฉลาดขึ้นเนาะ
ค่ะ
ผมว่า ความจำเป็นที่เราจะต้องพึ่งพาคนขับรถ
ค่ะ
นะหรืออะไรก็ตามเนี่ยนะจะน้อยลงชีวิตจะสะดวกสบายมากขึ้น แล้วก็อาจจะเกิดโอกาสลู่ทางทางธุรกิจอีกอีกมากมายมหาศาลนะต่อไปเรานั่งในรถเนี่ยนะครับอาจจะในรถนี่อาจจะเป็นคาเฟ่เทเรีย
โอ้โฮ
นั่งจิบกาแฟกันไปให้รถไปส่งเราที่นู่นที่นี่
ค่ะค่ะ
นั่งประชุมกันในรถ
อือฮึ
นะครับเงียบนะทุกอย่างปลอดภัย
ค่าบริการเท่าไรคะอาจารย์คะ
ตามระยะทางเขาจะมีเริ่มต้นประมาณถ้าจะไม่ผิดจะสิบประมาณสิบหกหยวน
อืม
นะครับแต่จะมีระยะทางนะไปเรื่อยๆ
ค่ะ เรียกผ่านติ๊ตี้เหรอคะอาจารย์
นะครับ เรียกเรียกผ่านแอปใช่ครับต้องมีแอปแต่มันจะเหมาะสำหรับ
อืม
คนคนที่มีเบอร์โทรศัพท์ของจีน
ค่ะค่ะ
นะเพราะมันจะต้องมีการลงทะเบียนมีการยึดโยงนะอะไรต่างๆครับ
อ๋อ ค่ะ ค่ะ อันเนี้ยก็คือตัวอย่างหนึ่งนะคะที่ทำให้เราได้เห็นถึงนวัตกรรมของจีนที่ล้ำหน้าไปมากเลยทีเดียวนะคะ
ครับ
เอ่อ แต่ว่าการที่จีนจะไปถึงเป้าหมายที่เขาประกาศเอาไว้ว่าจะต้องเป็นผู้นำโลกด้าน เอ ไอ ให้ได้เนี่ย อาจารย์มองว่ามันมีอะไรที่เป็นสิ่งท้าทายจีนอยู่บ้าง และจีนจะไปถึงเป้านั้นได้อย่างไรคะ
คือในด้านหนึ่งเนี่ยแน่นอน จีนไม่ใช่ประเทศเดียวในโลก
ค่ะ
นะที่พัฒนาด้านนี้แล้วจีนก็ยังไม่กล้าที่จะพูดว่าจีนเป็นผู้นำโลกในด้านนี้แสดงว่าความท้าทายที่รออยู่ข้างหน้าคืออ้าวมีนานาประเทศที่พัฒนาเรื่อง เอ ไอ เช่นเดียวกัน สองก็คือในระหว่างทางที่จะพัฒนาให้ เอ ไอ มันฉลาดมันเก่งมันดีกับกับการประยุกต์ใช้เนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ผมคิดว่าจีนจีนเขามีคำกล่าวนะเดินข้ามลำธารโดยใช้เท้าสัมผัสหินที่เราพูดกันเป็นประจำในรายการ
อืม
จีนก็ค่อยๆทดสอบทดลองไปเรื่อยๆเพราะเขาไม่อยากเห็นความผิดพลาดเกิดขึ้นระหว่างทางแล้วเดี๋ยวมันจะทำให้การพัฒนาโดยรวมนะมันชะลอตัวลงเพราะฉะนั้นที่ผ่านมาผมถือว่าจีนประสบความสำเร็จในส่วนนี้ละ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นั้นความท้าทายที่อยู่ที่เหลืออยู่ก็คือเนี่ยนะก๊อกสุดท้ายเนี่ยว่าจากนี้ไปเนี่ย จีนจะประยุกต์ใช้กับเรื่องเหล่านี้
อืม
นะได้มากน้อยขนาดไหนและจะมีคนต่อต้านไหมซึ่งในเมืองจีนเนี่ยแปลกนะ มีคนมีกระแสต่อต้านกับการมาของ เอ ไอ น้อยมากเลย
เป็นเพราะอะไรคะอาจารย์ คือ คืออย่างบ้านเราเงี้ยพอพอ
ครับ
พอเราได้ยินเรื่องที่ว่าอีกหน่อย เอ ไอ จะมา จะมาช่วยคนทำงาน
ครับ
บางคนก็กลัวไปก่อนแล้วว่า อุ๊ย จะทำให้ฉันตกงานหรือเปล่า คนจีนไม่ค่อยมีความรู้สึกแบบนี้เหรอคะ
น้อยมากคืออันแรกเลยผมคิดว่าเอ่อ เอ ไอ เนี่ยพอเสพมันแล้วนะมันติด <laughs> ผมยกตัวอย่างเช่นถ้าวันนี้เราใช้ DeepSeek หาข้อมูลนะฮะแปลนู่นแปลนี่
ค่ะ
เราก็อยากใช้มันอีกเพราะมันถูกมันประหยัด
อือฮึ ค่ะ
หรือเอ่อผมไปแอบถามเพื่อนคนจีนบอกเดี๋ยวนี้เขาก็ถอยรถอะนะครับเขาก็ใช้ระบบนะของของรถระบบอัตโนมัติของรถในการถอยเขาบอกว่าให้เขาไปถอยเองเดี๋ยวนี้เขาถอยไม่เป็นแล้วยังไงก็ตามเขาก็กดอันนี้เขารู้สึกมั่นใจมากขึ้น
ค่ะ ค่ะ อ๋อ ค่ะ ค่ะ
ว่ามันถอยเข้าซองได้ดีกว่าตัวเขาเองอีก
ค่ะ
นะครับ ลักษณะแบบนี้ผมคิดว่า มันสะท้อนว่าจีนเนี่ย ยิ่งใช้มากยิ่งทำมาก
อืม
นะฮะคือโอกาสจะหยุดยากแต่ที่สำคัญยิ่งกว่านั้น จีนหยุดโลกก็ไม่หยุด นั่นหมายความว่าจีนไม่จำเป็นต้องชะลอเรื่องนี้
อืม ค่ะ
จีนยังคงจะต้องพัฒนาเรื่องเหล่านี้
ค่ะ
ที่สำคัญอีกประการหนึ่งถ้าเราสังเกตดู จีนก็เป็นสังคมการบริหารงานจากส่วนกลางวางแผนจากส่วนกลางเขาทำอะไรเนี่ยเขามีบทบาทต่อการพัฒนาเศรษฐกิจค่อนข้างสูง
อืม
เพราะฉะนั้นไอ้ที่เคยกลัวตกงานเนี่ยเขาก็แปลงไอ้สิ่งต่างๆเหล่านั้นให้มาเป็นการบริหารจัดการเชิงรุกเช่น
อืม
มีการกำหนดเป้าหมายเศรษฐกิจ
ค่ะ
มีการจัดสรรทรัพยากรเพื่อการพัฒนา นะครับเราจะสังเกตทุกปีปลายปีใช่ไหมรัฐบาลประกาศแล้ว ปีนี้จะเพิ่มตำแหน่งงานใหม่
อ๋อ
กี่ล้านตำแหน่ง
ค่ะ
ใช่ไหมการที่เขาทำอย่างนั้นได้แสดงว่าเขาต้องรู้นะนะองคาพยพเขาทั้งหมด
อืม
แล้วเขารู้ว่าเขาจะสร้างนะธุรกิจใหม่ๆอะไรยังไงบ้างซึ่งจีนก็ทำอยู่ตลอดเวลา
ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยววันดีคืนดีอ้าวจะมีแผนสิบห้าจะมีอะไรนะเอ่อเรื่องของการบินและอวกาศเชิงพาณิชย์ต้องมีเรื่องนู้นเรื่องนี้
อือฮึ
ไอ้พวกนี้ล้วนแล้วแต่ต้องการคนที่มีคุณภาพสูง
ค่ะ
เขาก็เดินหน้าเลยบอกอ้าวถ้าอย่างนั้นเขาก็แทนที่จะปล่อยให้คนของเขาว่าตกงานทำไมเขาไม่เอาแรงงานที่เขามีอยู่เนี่ยพลิกกลับมาทำ up skill re skill new skill อย่างที่เราเคยคุยกันเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
คนเหล่านั้นก็จะมีคุณภาพสูงขึ้นแล้วก็ทำงานบนระดับรายได้ที่สูงขึ้นนะเขามองมิติเหล่านี้เชิงบวก และประชาชนแรงงานของเขาเชื่อมั่นว่าเออสิ่งที่รัฐบาลกำลังพาไปเนี่ยคือทิศทางที่ถูกต้องเพราะฉะนั้นเขาก็จะทำงานร่วมมือกันอย่างใกล้ชิด มันเลยทำให้ การวางแผนการพัฒนาต่างๆเหล่านี้มันไม่ใช่การเดินฝ่ายเดียวของภาครัฐ
ค่ะ
แต่มันเป็นความร่วมมือระหว่างรัฐเอกชนแล้วก็ภาคประชาชนที่ไปในทิศทางเดียวกัน
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
อีกอันหนึ่งที่น่าสนใจตอนหลังเนี่ยเราจะสังเกตเห็นใช่ไหมคนจีนเดี๋ยวนี้เนี่ยมีอัตราการเกิดลดต่ำลง
ใช่
นะฮะไอ้ตรงนี้ก็ทำให้แรงงานใหม่ที่เข้ามาในระบบ
ค่ะ
มันน้อยลง
ค่ะ
แรงกดดันที่จะมีต่อต่อการว่างงานก็น้อยลง
อืม อ๋อค่ะ
นะครับลักษณะแบบนี้ผมคิดว่าเป็นสิ่งที่ทำให้ทัศนคติของคนจีนเนี่ยมีมิติเชิงบวกนะต่อการพัฒนาของ เอ ไอ ครับ
ค่ะ น่าสนใจมากนะคะอาจารย์คะ สิ่งหนึ่งเลยเนี่ยที่ที่วัชรินทร์นึกถึงอยู่ตลอดเวลาก็คือการคิดใหญ่การฝันใหญ่เนี่ยคิดได้ฝันได้
ครับ
แต่สำหรับประเทศจีนนะคะอาจารย์คะอะไรมันคือพื้นฐานสำคัญที่ทำให้เขาทำได้ บางคนอาจจะบอกว่าซึ่งซึ่งจะมักจะถามวิทยากรหลาย ๆ ท่านนะคะว่าบางคนบางเสียงอาจจะบอกว่าจีนทำได้สิเพราะว่าจีนแบบเป็นพรรคเดียวเสียงใหญ่อะไรแบบนี้แต่มันมีอะไรนอกเหนือไปกว่านี้ไหมคะอาจารย์
ครับ ครับ พรรคแน่นอนมีบทบาทสำคัญยิ่งนะต่อการพัฒนาใดๆเพราะว่าพรรคเป็นคนกำหนดยุทธศาสตร์เป็นคนกำหนดนโยบาย
ค่ะ
แต่เหนือกว่านั้นคือพรรคก็ส่งมอบนะนโยบายต่างๆเหล่านี้ให้รัฐบาลไปดำเนินการ
อืม ค่ะ
แล้วเวลาเราพูดถึงรัฐบาลเนี่ยมันไม่ได้หมายถึงรัฐบาลกลางเพียงอย่างเดียวแต่เรากำลังพูดถึงรัฐบาลท้องถิ่นเพราะเวลาเราไปจีนเนี่ยเราจะเห็นนวัตกรรมเนี่ยมันถูกแผ่ซ่าน
อืม ค่ะ
เข้าไปเต็มไปหมดเลยแม้กระทั่งวันนี้ลงถึงชนบทนะครับตรงนี้ผมว่ามันมันเป็นส่วนหนึ่งที่เขาแสดงว่ามันสะท้อนว่าเขาไม่ใช่การมีบางคนจะชอบพูดว่าเขาเป็นสังคมนิยมหรือเป็นคอมมิวนิสต์นะถึงทำได้แต่ไม่ใช่ผมพูดเสมอว่าเพราะจีนมีระบบการเมืองการปกครองที่เข้มแข็ง
ค่ะ ค่ะ
ทำให้องคาพยพการเคลื่อนย้ายการกำกับดูแลของเขาเนี่ยมันไปในทิศทางเดียวกันนะเราชอบพูดสมัยก่อนนะไหมคำเล่นๆนะหัวส่ายหางกระดิก
อืม
จีนเขาเป็นแบบนั้น
ค่ะ
คอมมิชเมนต์ต่างๆที่เกิดขึ้นการสั่งการต่างๆคือมันคนจะชอบคิดว่าโอ้ยจากส่วนกลางสั่งมาอย่างเดียวไม่ใช่ครับทั้งสองส่วนเป็น two way นะแล้วก็มีการปรับแต่งปรับจูนอยู่ตลอดเวลา
อืม ค่ะ ค่ะ
ตรงนี้มันทำให้เขาเนี่ยสามารถขยับสถานะตัวเองแล้วทำให้ต้องบอกว่าบรรลุเป้าหมายไปร่วมกันผมเล่าให้ฟังอย่างหนึ่งผมเคยไปนั่งร่วมประชุมกับหน่วยงานภาครัฐของจีนนะครับแล้วก็คุยกันเรื่องธรรมดาธรรมดาแต่ก็ติดตามงานเรื่องหนึ่งก็บอกว่าโอ้งานบางเรื่องเนี่ยโครงการเนี่ยนะจะเรียกว่าถ้าบอกว่าใช้
ค่ะ
เค พี ไอ ในการกำกับมันล่าช้าความสำเร็จนะมันล่าช้ากว่ากว่าเป้าหมายที่เดิมกำหนดไว้
อือฮึ
คือถ้าเป็นบ้านเราก็ต้องตำหนิกันแล้วเฮ้ยทำไมทำช้าทำไมนู่นนี่
อา ค่ะ
คนนั่งหัวโต๊ะทำไงวะบอกว่าเอ๊ะถ้าเราจะกลับมาอยู่ในแทร็กเดิมเพราะบางทีปัจจัยต่างๆนะมันมันควบคุมไม่ได้
ค่ะ
เขาถามเลยบอกว่าทีมงานต้องการทรัพยากรอะไร
อืม
ในการให้การสนับสนุนเพื่อให้เรากลับมาสู่ในจุดที่เหมาะสมเหมือนเดิมอย่างที่เราวางแผนไว้
ให้การสนับสนุน ค่ะค่ะค่ะ อือฮึ
ผมว่าการตั้งคำถามแบบนี้การให้การสนับสนุนอย่างนี้ มันสะท้อนเลยว่า ทีมงานองคาพยพต่างๆเนี่ยเข้าไปทิศทางเดียวกัน
ไปด้วยกัน
ถูก
ค่ะ
มันเป็นเป้าหมายร่วมนะครับมันจึงทำให้จีนเนี่ยเติบโต
อือฮึ
นะอย่างเป็นระบบและต่อเนื่องครับ
ค่ะ คุณผู้ชมคะ การมองจีนในช่วงแรกนะคะ กับดร.ไพจิตร วิบูลย์ธนสารเนี่ยทำให้เราได้เห็นนะคะว่าจีนจะสามารถไปถึงเป้าหมายหรือว่าฝันอันยิ่งใหญ่ของตัวเองในการเป็นผู้นำโลกด้าน เอ ไอ ได้อย่างไรนะคะ มันต้องไปกันทั้งระบบทั้งองคาพยพ สำหรับช่วงหน้าเดี๋ยวเราจะมาคุยกันนะคะว่าแล้วประเทศไทยของเราล่ะ จะร่วมมือกับจีนด้านนวัตกรรมปัญญาประดิษฐ์หรือ เอ ไอ อย่างไร เพื่อจะได้มีประโยชน์ต่ออนาคตของเยาวชนและผู้ประกอบการที่เป็นคนไทยค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมกลับเข้าสู่รายการมองจีนหลากมุมช่วงที่สองนะคะกับดิฉันวัชรินทร์เศรษฐกุดันค่ะและยังคงอยู่กับดร.ไพจิตร วิบูลย์ธนสารนะคะรองประธานและเลขาธิการหอการค้าไทยในจีน อาจารย์คะประเทศไทยของเราตอนนี้ถ้าพูดถึงเรื่องนวัตกรรมปัญญาประดิษฐ์ เอ ไอ อะไรทำนองนี้นะคะ
ครับ
ไทยของเราอยู่ในระดับไหนของโลกและเราจะไปร่วมมือกับจีนได้อย่างไรคะ
ผมคิดว่าเราอาจจะอยู่ระดับกลางๆนะ
อือฮึ
คือเรายังไม่อยู่ขยับขึ้นไปอยู่ในกลุ่มผู้นำหรือที่จะไต่ขึ้นไประดับผู้นำ
ค่ะ
นะแต่เราก็ไม่ใช่กลุ่มล่างเพราะเราก็เป็นประเทศที่เปิดกว้างและรับสิ่งต่างๆเหล่านี้ได้ค่อนข้างรวดเร็ว
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับแต่สิ่งสำคัญก็คือว่าเอ๊ะทำยังไงเราจะขยับสถานะของเราเองให้มันไต่ขึ้นไป
อืม
เพราะว่าถ้าเรามองว่าต่อไปนวัตกรรม เอ ไอ ต่างๆเหล่านี้มันจะเป็นตัวชี้นะโอกาสและความสำเร็จในการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมของบ้านเรา นะครับเราต้องเปิดกว้างและพัฒนานะสิ่งต่างๆเหล่านี้ให้เพิ่มมากขึ้นให้กว้างขวางมากขึ้นอย่างที่บอกว่าจีนเอา เอ ไอ แทรกซึมเข้าไปในทุกๆอุตสาหกรรม
ค่ะ
นะครับของเราเนี่ยไม่ว่าจะเป็นบทบาทภาครัฐก็ดีนะครับผมก็เคยเรียนผู้ใหญ่นะเลขาธิการท่านท่านเลขาธิการกพก็บอกว่าเราอาจจะต้องคิดเอา เอ ไอ นะเข้ามาใช้ในระบบนะราชการของเราให้เพิ่มมากขึ้น
อืม ค่ะ
มันก็อาจจะลดภาระงานในส่วนหนึ่งเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานแล้วก็อาจจะทำให้ข้าราชการนะมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น
อืม
นะครับ ผมยังบอกผมยกตัวอย่างว่าลูกน้องผมทุกวันนี้พอบอกให้ไปร่างสปีชเนี่ยเดี๋ยวนี้นะแต่ก่อนหายไปสองวันเดี๋ยวนี้หายไปสองนาที นะแล้วก็เราก็มาปรับแต่งมันก็ลดภาระงานต่างๆลงการค้นหาข้อมูลนะสมัยก่อนเวลาประชุมถ้าข้อมูลเตรียมไม่ดีต้องบอกว่าอ่ะพักสิบห้านาทีพักครึ่งชั่วโมงนะหรือไปประชุมวันอื่นให้ไปเตรียมข้อมูลก่อนเดี๋ยวนี้ไม่ต้องครับกดดูกันเดี๋ยวนั้น
ค่ะค่ะ อืมค่ะ หาเดี๋ยวนั้นได้เลย
นะลักษณะแบบนี้แสดงว่าสปีดความเร็วต่างๆนะในการพัฒนาแล้วก็ความความสะดวก
อืม
นะในการเข้าถึงแหล่งข้อมูลก็ดีแหล่งความคิดก็ดีสำคัญมาก
ค่ะ ค่ะ
ถ้าเราตั้งโจทย์ตั้งคำถามถูกตัวพร้อมถูกเราสามารถที่จะ ได้แนวคำตอบนะต่อการพัฒนาของเราที่ดี
ค่ะ
ภาคเอกชนก็เช่นเดียวกันเดี๋ยวนี้ภาคเอกชนเริ่มรับเข้ามานะครับผมคุยกับผู้ส่งออกหลายๆบริษัทเนี่ยจะออก
ค่ะ
วางแผนสำหรับปีหน้านะ อยากออกผลิตภัณฑ์ใหม่เนี่ย ไม่มานั่งคิดเองทั้งหมดครับ ถามผ่าน เอ ไอ
อือฮึ
แล้วก็มาชงแล้วก็มากรองเอ
ค่ะ
ไอ ก็จะคิดวิเคราะห์โอ้ลู่ทางโอกาสตลาดจะเป็นยังไงตลาดไหนชะลอตัวลงไม่อยากให้กระโดดเข้าไป
ค่ะ
เดี๋ยวจะเป็นรถ Red Ocean อ้าวเฮ้ยตลาดนี้จะเติบโตมากขึ้นนะจีนสมมติว่าจีนตลาดผู้สูงอายุนะจะเพิ่มมากขึ้นในอนาคตเฮ้ยมันจะเป็นเศรษฐกิจจะเป็นทะเลสีครามที่จะเป็นโอกาสของเราเขาก็มองแล้วเอ๊ะแล้วคนแก่คนสูงอายุต้องการอะไร
ค่ะ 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 ค่ะ
นะนี่ก็เป็นโอกาสเริ่มต้นเลยแล้วว่าเออจะคิดต่อยอดทำอะไรมันก็จะง่ายขึ้น
อืม ค่ะ ค่ะ
นะครับ
ค่ะ อาจารย์คะ ในงานแสดงสินค้า China ASEAN Expo นะคะประจำปีนี้นะคะ
ครับ
เอ่อ มีโอกาสได้ ได้ไปดูของเขาด้วยนะคะเมื่อเดือนกันยายนที่ผ่านมาเนี่ยแล้วก็เห็นได้เลยว่า
ครับ ครับ
เอ่อ ที่กวางซีเนี่ยนะคะ เขามีความพยายามที่จะนำ เอ ไอ มาทำความร่วมมือกับหลาย ๆ ประเทศในอาเซียน ซึ่งก็รวมทั้งไทยด้วยนะคะเขา
ครับ
เขามีชื่อโครงการว่า เอ ไอ for All China ASEAN อาจารย์มองแนวความคิดนี้อย่างไรคะ
ผมว่าเป็นความคิดที่ดีมากเนี่ยอันเนี้ยน่าน่าสนใจมากนี่ก็นี่ก็เชื่อมต่อเรื่องเดียวกันมันมีการสัมมนาที่เซี่ยงไฮ้นะครับในเรื่องของ เอ ไอ เรื่องอะไรต่างๆนะครับ จีนก็เปิดตัวแอปนะที่ใช้ เอ ไอ นะด้านการพยากรณ์อากาศแล้วก็บอกว่าอยากให้นานาประเทศมาใช้
อืม
ฟรีโดยไม่มีค่าใช้จ่าย
ค่ะ
นะครับเพราะว่าไอ้นี่คือสิ่งที่ดีสำหรับโลก
ค่ะ
นะครับทำนองเดียวกันกรณีอย่างเนี้ยนะครับผมว่าถ้า เราก็อาจจะใช้เวที China อาเซียนนะที่มีอยู่ค่อยๆขยายกรอบความร่วมมือยกระดับความร่วมมือทำอะไรที่มันเชื่อมโยงและใช้ประโยชน์จาก เอ ไอ ในระดับที่สูงขึ้น
ค่ะ
นะครับคนของเราก็จะเกิดความคุ้นชินนะครับส่งนักเรียนนักศึกษา
อือฮึ
นะครับไปเรียนไปศึกษาด้านนี้ให้เพิ่มมากขึ้น
ค่ะ ค่ะ
นะเพราะว่าผมคิดว่าวันนี้จีนเขากำลังอยู่บนบนยอดคลื่นด้าน เอ ไอพอสมควร
อืมค่ะ ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นการเรียนรู้เรียนรัดจากจีนหรือทำให้เราเกาะติดนะไปกับการเติบโตเขาได้เนี่ยจะทำให้เรายกระดับนะการพัฒนาของบ้านเราได้ง่ายขึ้น นะครับการสนับสนุนจากภาครัฐ
อือฮึ
จึงมีส่วนสำคัญ
ค่ะ
การปรับมุมมอง mindset พวกนี้สำคัญ
อืม
นะครับคือถ้าเราเรา มัวแต่ตั้งแง่ว่าเออเดี๋ยวจะกระทบกับการจ้างงานเดี๋ยวจะโน่นจะนี่เนี่ยนะ
ค่ะ ค่ะ
ท้ายที่สุดมันไม่เกิดการพัฒนา
อือฮึ
แล้วกลายเป็นว่าเราเนี่ยลำดับเราจะตกลงในแง่ของมิติของการพัฒนาครับ
ใช่ ใช่ ค่ะ ประเทศหนึ่งที่เห็นได้ชัดจากการไปดูงานเมื่อล่าสุดเนี่ย ประเทศที่มีความ เอ่อ พยายามนะที่จะไปร่วมมือกับจีนก็คือเวียดนามค่ะ อาจารย์คะ เพราะฉะนั้นแล้วไทยของเราก็คงจะ อยู่นิ่งอีกไม่ได้แล้วนะคะอาจารย์
ครับ
ค่ะ วันนี้ต้องขอกราบขอบพระคุณอย่างยิ่งนะคะ
ครับผม
ค่ะ วันนี้ในช่วงเวลาสั้นๆนะคะ แต่อาจารย์ ดรไพจิตร วิบูลย์ธนสาร รองประธานและเลขาธิการหอการค้าไทยในจีน ก็ช่วยให้เราเนี่ยได้รู้จักนะคะ นวัตกรรมและความก้าวหน้าด้านนวัตกรรม เอ ไอ ของจีนไปอย่างยิ่งเลยทีเดียวนะคะ สำหรับช่วงหน้าค่ะ เราจะพาไปดูกันนะคะ ว่านวัตกรรม เอ ไอ ในจีนเนี่ยเข้าถึงผู้ใช้งานและอำนวยความสะดวกในชีวิตประจำวันได้จริง โดยเฉพาะนักท่องเที่ยวอย่างไรค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมกลับเข้าสู่ช่วงท้ายของรายการมองจีนหลากมุมซีซั่นสอง รายการที่จะพาคุณผู้ชมไปรู้จักและเข้าใจจีนมากขึ้นจากหลากมุมหลายมิตินะคะ คุณผู้ชมคะการเที่ยวในช่วง Golden Week ซึ่งเป็นวันหยุดยาวของชาวจีนในปีนี้ นักท่องเที่ยวชาวจีนได้ประสบการณ์ที่ต่างไปจากการเที่ยวครั้งไหนๆที่ผ่านมาค่ะ เพราะว่าอะไรคะ หลายสถานที่ท่องเที่ยวเขานำเอานวัตกรรม เอ ไอ มาเป็นเครื่องอำนวยความสะดวกให้กับนักท่องเที่ยว ไม่ว่าจะเดินเขาลงห้วยก็เบาแรงมากขึ้นไปติดตามกันเลยค่ะ ช่วงวันหยุดยาวฉลองวันชาติจีนเมื่อต้นเดือนตุลาคมค่ะ นักท่องเที่ยวชาวจีนต่างก็ได้สัมผัสถึงประสบการณ์แปลกใหม่นะคะกับเครื่องมือทุ่นแรงที่ตามสถานที่ท่องเที่ยวหลายแห่งเขานำมาให้ความสะดวกแก่นักท่องเที่ยวค่ะ อย่างเช่นที่เมืองทนเจ้อเจียงนะคะซึ่งมีจุดชมวิวเขาเทียนไถในเมืองไถโจวถ้าใครต้องการจะไปชมความสวยงามของน้ำตกที่สวยที่สุดในประเทศซึ่งสูงถึง สามร้อยยี่สิบห้า เมตรเนี่ยก่อนหน้านี้จะต้องเดินเท้าขึ้นภูกันจนหอบแฮกไปเลยทีเดียวนะคะแต่ว่าปีนี้หลายคนเดินได้อย่างสบายใจไร้ปวดเมื่อยเพราะว่าเขามีนวัตกรรมปัญญาประดิษฐ์เป็นตัวช่วยนั่นก็คือหุ่นยนต์ช่วยเดินค่ะเมื่อสวมไว้ที่เอวและต้นขาแล้วก็จะช่วยลดความเมื่อยล้าและลดอาการปวดบริเวณข้อต่อได้ช่วยลดแรงที่จะต้องใช้เดินขึ้นเขาได้มากถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนที่จุดชมวิวทะเลสาบซีหูซึ่งเป็นแหล่งท่องเที่ยวยอดนิยมในเมืองหางโจวทางการท่องเที่ยวเขาก็มีหุ่นยนต์ปลา เอ ไอ ค่ะช่วยแหวกว่ายค้นหาสิ่งของที่นักท่องเที่ยวทำตกน้ำหุ่นยนต์ปลาตัวนี้สามารถดำน้ำได้ลึกถึง สิบ เมตร และก็ยังว่ายลดเลี้ยวเคี้ยวคดไปตามซอกหลืบหินใต้น้ำได้อย่างคล่องแคล่วของที่นักท่องเที่ยวมักจะทำหลุดตกมือในทะเลสาบส่วนใหญ่แล้วก็มักเป็นโทรศัพท์มือถือค่ะก็เรียกได้ว่าพอมีหุ่นยนต์ปลา เอ ไอ ปุ๊บนะฮะเจ้าหน้าที่การท่องเที่ยวเบาแรงไปได้เยอะเลยทีเดียวค่ะส่วนที่มณฑลเจ้อเจียงก็มีการนำโดรน เอ ไอ มาช่วยลาดตระเวนบนทางหลวงเพื่อลดปัญหาการจราจรแออัดและก็สามารถป้องกันอุบัติเหตุบนทางหลวงซึ่งเกิดขึ้นบ่อยครั้งในช่วงวันหยุดยาวได้อีกด้วยค่ะ สมแล้วนะคะกับที่จีนตั้งเป้าไว้ว่าจะเป็นผู้นำโลกด้านปัญญาประดิษฐ์หรือ เอ ไอ เพราะว่าทุกวันนี้มีอุปกรณ์เครื่องมือทุ่นแรงที่ใช้นวัตกรรม เอ ไอ ให้ผู้คนได้ใช้งานจริงในชีวิตประจำวันหลากหลายชนิดเลยทีเดียวค่ะวันนี้หมดเวลาของรายการมองจีนหลากมุมแล้วนะคะดิฉันวัชรินทร์ เศรษฐกุดาและทีมงานขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามค่ะพบกับรายการนี้ได้ใหม่ในวันเสาร์หน้าเวลา สิบเอ็ดนาฬิกานะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ